สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Wave 125i ปาวานบล็อกเครื่องโตเก่า 57 มิลไล่น้ำมัน E85 ไล่ยังไงให้ได้ GPS 158 บวกถึง 160 บวกนะครับแบบง่ายๆและก็งบประหยัดนะครับเอาเฉพาะของที่จำเป็น นะครับพวกเรือนนะครับลูกค้ามีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวผมแนะนำไปให้เขา ไปแล้วนะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงให้มันไล่ได้อย่างนั้นนะครับ158 บวกขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่นะครับชุดแบบนี้นะครับผมทุกชุดที่ผมส่งลูกค้าไปเนี่ยผมทำมานานแล้วทำมาเยอะแล้ว เอาไปประกอบนะครับผมเบิ้ล run-in นิดหน่อยยังไม่ได้ไล่นะ 150G มีอยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะหมู่เลยนะครับผมยังไม่ได้ remap เลยนะครับผมหมู่อยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะครับไอ้พวก158บวกเนี่ยธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมวิ่งได้อยู่แล้วนะครับง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ นี่นะครับผมอันนี้ ไปเพชรบุรีนะครับผมเดี๋ยวมี57อีกเยอะเลยนะครับผมตัวคาบูก็มีเดี๋ยวทำลงให้ โอเคส่วนฝาตัวนี้สดๆร้อนๆเลยเพิ่งทำเสร็จแล้วก็ทำวิดีโอให้วัยรุ่นได้ดูกันเลยนะครับผมอันนี้ฝาผมเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วครับฝา 2,900 นะแต่ ผมรวมเซ็ตให้เขาเพราะว่าเขาสั่งหลายอย่างไงสั่งพวกแคมสั่งพวกอะไรด้วยผมเลยลดให้เขาไม่ได้คิด ก็คือคิดแค่ 2,900 นะครับเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับไล่น้ำมัน E85 แล้วแคมก็700 บาทมีบูทแคมให้นะครับแคมตามสเปคของเครื่องยนต์นะครับจะทิปจะเชงจะเว้นนะครับแรงอันนี้พูดถึงในรถทริปนะ รถทริปนะยังไม่ได้เป็นรถสไตล์ทรงรถเชงนะอันนี้สไตล์รถทริปนะไม่ได้เว้นแบบจ่านะ วิ่ง GPS เท่านี้แล้วนะครับผมง่ายๆนะครับผมเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสุกครบนะครับก็ 1,700 นะครับผม นะครับส่วนทีนี้ ทำไมไม่มีเรือนทำไมไม่มีสปริงวาล์วเรือนให้ลูกค้านะครับใส่ใบ30นะครับผม ใส่ใบ30 29ก็ยังพอคืนได้ยังพอใช้ได้แต่ที่ผมใช้29อยู่3 29หรือ30นะครับใช้เท่านี้นะครับผมประมาณนี้ไม่ต้องใหญ่กว่านี้นะครับใช้เรือนเดิมคว้านเอานะครับแต่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับลูกค้าน่าจะมีอยู่30เขาเลยไม่ได้สั่งนะครับแล้วก็สปริงวาล์วผมก็บอกเตือนลูกค้าแล้วนะถ้าไม่ได้ก็น้องก็ต้องสั่งนะแต่ถ้าน้องคิดว่าของน้องมีอยู่แล้วมันใช้ได้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ใช้ของเขาไปแต่ของผมอะถ้าคนเอาแบบชัวร์ๆเขาจะต้องสั่งสปริงวาล์วนอกแต่งหรือในแต่งของผมไปเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันเข้าเซ็ตอยู่แล้วจะกองเดิมกอง remap ผมจัดให้ได้ไงมันง่ายกว่าไงพอเข้าใจไหมครับนะครับทีนี้ พวกระยะวาล์วพวกนี้ก็ IDI เสีย 0.06 ทั้งคู่หรือ 0.08 ทั้งคู่เลยนะครับทีนี้ก็ประเก็นฝาต้องใส่นะครับใส่ประเก็นฝาทองแดงประเก็นกระดาษ1แผ่นนะครับศูนย์ไตบนตัวที mark ตัวทีให้ตรงศูนย์ไตบนนะครับผมง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะผมเซตไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ mark ให้ตรงอย่างเดียวง่ายๆเลย ไม่วุ่นวายเลยนะครับผม ไม่ต้องไปโอ้โหไปหาไปงมไปหา จีเจอไม่วิ่งทำเหมือนเขา57เหมือนเขาแต่วิ่งไม่เหมือนเขาก็ไม่แปลกหรอกครับผมของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเอาของมารวมกันมั่วตัวโซ่เล็งนะครับมันวิ่งไม่ได้หรอกนะครับผมนะครับสั่งเจ้าไหนเจ้าหนึ่งไปเลยนะครับหรือว่าส่วนเรื่องแคมอ่ะถ้าคุณบอกได้ว่าคุณใช้ของอะไรอย่างอื่นจากใครมาแล้วก็อยากได้แคมประเภทไหนแบบไหนใช้งานแบบไหนบอกผมได้ผมมี เยอะนะครับเฉพาะปลาวานแค่ลูก57ผมมี 3-4 เบอร์เฉพาะ57นะ57ลูก57อย่างเดียวนะมีหลายเวทเหลือเกินนะครับผมแล้วก็57ผมแนะนำว่าถ้ามีงบมาต้องมีฝาวาล์วเพิ่มขนาดใบวาล์วนะครับ28 24นะครับกำลังดีนะครับผมนะครับไม่ต้องใหญ่กว่านี้ นะครับ28 24พอนะครับ หลังวงของเราผมเซตให้เรียบร้อยนะครับสเตอร์ยึดไว้เลยนะครับ14 28 15 29ยึดไว้ได้เลยวิ่งได้อยู่แล้วนะครับผมคือลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็ส่ง GPS มาให้ผมดูอะซึ่งส่งมาให้ผมเยอะนะเนี่ยไม่กี่วันประมาณ 2-3 วันนี่เอง เขาประกอบเสร็จนะครับยังไม่ได้ไล่ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมยึดสเตอร์ตามที่ผมบอกยังไม่ได้ไล่นะ ยังไม่ได้ไล่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดพวก remap กล่องเลยนะครับยังไม่ได้เซ็ตพวกรถอะไรเลย GPS มา150แล้วลองคิดดูอะไม่ได้ไล่อะ run-in แล้วก็ซัดเลยรอบเดียวเลยนะครับผมไม่ถึงโลนะครับผม GPS มา150แล้วนะครับแน่นอนว่าพวก158ขึ้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับสบายอยู่แล้ววิ่งง่ายขึ้นเร็วขึ้นแรงนะครับอย่าคิดเยอะนะครับไม่ต้องคิดเยอะแต่มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับผมของมันก็ตามราคานะครับผมบางทีผมคิดของให้ลูกค้าเนี่ยหลายๆอย่างมันรวมๆกันมันก็เป็นจำนวนเงินเยอะใช่ป่ะผมยังคิดในใจโอ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะเราก็เข้าใจนะครับผม ของมันเยอะมันก็เยอะตามของเอาเป็นว่าใครจะสั่งของอ่ะจะทำรถอะไรเอางบของเราดีกว่านะครับอย่า เอาตามวิดีโอที่ผมลงเลยบางทีของมันเยอะลูกค้าเติมเรื่อยมันก็แพงเรื่อยพอเข้าใจไหมครับทีนี้ ท่อก็สำคัญนะครับเรื่องท่อเนี่ยนะครับผม ท่อบางคนบอกว่าต้องใส่คอท่อเท่านี้เท่านี้เท่านี้ท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนปลายใส่เท่านี้ผมบอกงี้ว่าคนที่ทำท่อแต่ละแบรนด์แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมมาใช้หลักๆหรือท่อแดงสายสีเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนผมรู้สเปคกันอยู่แล้วซึ่งท่อแบรนด์อื่นเขาก็มีดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเขาไล่คอท่อการไล่ไม่เหมือนกันนะครับรถวิ่งระยะเท่ากันก็ไล่ไม่เหมือนกันพอเข้าใจไหมครับให้เลือกท่อมั่นใจของใครก็เอาของคนนั้นเลยนะครับผมเพราะเรื่องท่อนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะที่รถมันจะแรงไม่แรงเนี่ยเพราะมันคือสิ่งสุดท้ายสมมติเครื่องยนต์เรา perfect สมบูรณ์แล้ว สมมติผมจัดชุด kit แบบเนี้ยรถมันวิ่งได้อยู่แล้วสมมติมันวิ่งได้158 GPS ใช่ไหม แต่ทีนี้158 GPS เนี่ยถ้า ผมใช้ท่อของผมวิ่ง158 GPS ส่งให้ลูกค้าลูกค้าอาจจะได้ GPS น้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้พอเข้าใจไหมครับมันอยู่ที่ท่อแต่ว่าเอาที่ท่อแบรนด์หลักๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยท่อแบรนด์หลักๆที่เขาทำรถแข่งเนี่ย แบรนด์ไหนก็แล้วแต่คือจบหมดนะครับก็คือตามนี้นะครับผมก็ใครอยากสั่งอะไรก็ พิมพ์ดูหน้าต่อๆก็ได้ แล้วก็พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือว่าเพจช่างตู่วัดหาน WNracing เท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอลงให้เรื่อยแหละ แต่นี้ผมก็ต้องรีบแพ็คให้ลูกค้าแล้ว จริงๆมันมีเยอะเลยแหละหลายชุดเลย ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ดูมั่งนะครับผมมีทุกรุ่นนะครับ ของไม่ว่ารุ่นไหนอะไรนะครับจะเป็นรถสายพานรถคลิก110หรือรถอะไรแปลกๆมีหมดนะครับโครงแคมมีทุกรุ่นนะครับ มีทุกสเปค โอเค ก็ขอบคุณมากครับ